กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Side Quest ฮะและเรายังอยู่กับ Dead by Daylight ครับ ตัวนี้มันจะมีอาวุธค่อนข้างมากมายนะครับ เลื่อยยนต์ค้อนสำหรับวันนี้ครั้งนี้เป็น The Last แล้ว สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับ Side Quest กูก็ชอบแกล้งคนตัดต่อ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Side Quest ฮะและเรายังอยู่กับ Dead by Daylight ครับ พร้อมกับสีไทโทนนั่นเองนะฮะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายกันจนได้นะครับแหมพูดถึงก็ใจหายเนาะดูกันมาตั้งแต่สิบสองตอน แต่ก็ดีแล้วทุกคนจะได้สามารถทำได้ครบทุกตัวนะฮะ และผมก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะสอนวิธีการทำ speed paint paint ง่ายๆกับตัวสุดท้ายครับ hillbilly ครับผม ตัวนี้มันจะมีอาวุธค่อนข้างมากมายนะครับ ตั้งแต่เลื่อยยนต์ค้อนหน้าของมัน คงไม่ต้องพูดอย่างนั้น และหน้าอันน่ากลัวของมันนะครับ เริ่มอย่างไรนะครับ เรามาดูก่อนเลยว่าส่วนไหนอยู่ใต้สุดนะครับ ตามปกติแล้วจากที่เรา paint เนี่ยผมก็จะ paint ในส่วนของ skin tone ก่อนนะครับ งั้นก็มาเริ่มที่ skin tone กันเลย hillbilly เนี่ยในตัวของ hillbilly เนี่ยสีของเขาเนี่ยจะออกเหลืองนะครับ เพราะงั้น ผมจะใช้กลักนะครับในการ paint ผิวของเขา กลักนะครับหนึ่งหยดใหญ่ๆ ประมาณนี้ ผสมน้ำเล็กน้อย ผมจะเริ่ม paint จากตัวลำตัวก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปที่หัวไปที่แขน เอาให้ครบทุกส่วนนะครับ ตอนนี้เราลงสีผิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยสีกลักนะฮะ หลังจากที่เราลง body เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลงส่วนที่เป็นกางเกงนะฮะ กางเกงเนี่ยผมจะเลือกใช้สีนะครับในส่วนของสีกลักเช่นกันนะครับ ผสมกับส่วนของสีดำเขม่านะฮะ เพื่อให้มีความเข้มขึ้น แล้วผมจะเติมน้ำเงินเข้าไปนิดนึงนะครับ น้ำเงินที่ผมจะเอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นสีกลาโหมนะครับ ที่จะผสมเข้าไป จะทำให้กางเกงเนี่ยดูมีความแบบน้ำตาลออกเก่าๆออกเข้มๆหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้มืดจนเกินไป ตัวนี้ก็จะเป็นดำเขม่านะครับ แล้วก็ ส่วนของกลาโหมอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ นิดนึง อ่าเราจะใช้สีประมาณนี้นะครับในการผสมกันโดยที่ผมจะเอาสีดำดำเขม่านะฮะ แต่ออกมากะลาโหมมาผสมกัน ให้ได้โทนกรมท่าประมาณนี้ หลังจากนั้นนะฮะเราจะเอากลักเนี่ย เติมเข้าไป มันจะออกเขียวๆ แบบนี้นะครับ เมื่อได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะนำมา paint ลงบนตัวของโมเดลโดยเริ่มตั้งแต่สะเอวลงไปจนถึงข้อเท้านะครับ เสร็จแล้วครับกับกางเกงนะฮะ มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับทุกท่านเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้นะครับสีดำเขม่านะครับที่อยู่ในจานสีเปียกตรงนี้เนี่ยแหละเพิ่มเข้ามานะครับในการผสมกับตัวกลักตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะใช้สีฝาด ฝาดตัวนี้นะฮะเติมเข้าไปในจานสีเปียกหนึ่งหยดในจุดที่เรากำลังทำสีกันอยู่ แบบนี้ สำหรับเอามาทำโทนนะครับ เป็นเฉดเข้มๆเราจะได้น้ำตาลแก่ถ้าอยากให้ติดเหลืองนะครับเราก็หยดกระลงไปหรือว่าใช้สีกลักที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยครับ กวาดแล้วก็เติมเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะเหลืองขึ้นมา เนื่องจากเราจะเอามาทำเป็นตัวโทนนะฮะเราก็ผสมน้ำเข้าไป ให้มันเจือจางนะครับ เราจะไม่ใช้สีตัวนี้เพียวๆนะมันเข้มมากเลย เรากวาดสีลงไปตรงๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราใช้สีส่วนที่เราไม่ได้เจือจางน้ำนะฮะเอามาทาตรงส่วนของรองเท้าแล้วก็ปลายกางเกง นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถใช้สีตัวนี้ฮะ paint ในบริเวณส่วนของด้านบนของกางเกงส่วนของซิปหูช้างหรือตรงสะโพกนะครับแล้วปล่อยให้บริเวณหน้าขาและหัวเข่าเนี่ยครับเป็นสีเดิมไว้ จากนั้นนะครับเมื่อเราเพ้นในส่วนนี้เสร็จแล้วให้เราใช้สีกลักนะครับจากจานสีเปียกเดิมของเราที่เหลืออยู่ ทากลับลงไปบนบริเวณหัวเข่าและหน้าขา นี่นะครับก็เป็นการใช้ตัวสีกลักนะฮะลูกว่าแล้วก็สีเขม่านะครับผมในการเอามาเฮ้ยกูใช้ลูกว่าปะวะ แล้วผมก็จะใช้สีฝาดฝาดตัวนี้นะฮะ นั่นแหละครับก็คือการเอาสีทั้งทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันแล้วก็ทำเป็นโทนนะครับในการ paint ลงไปส่วนต่อไปนะครับที่เราจะ paint ต่อก็คือส่วนของผิวหนังนะครับเราจะเอาสีฝาดผสมลงไปในจานสีเปียกนะครับ สีที่เราจะเอามาใช้เนี่ย ก็คือส่วนที่เราเอามา paint กางเกงเมื่อครู่นะครับผมแล้วก็ควักมาเลยปึ๊บ ผสมสีฝาดลงไปเราจะใช้ความเจือจางประมาณนี้นะครับในการที่เราจะย้อมผิวหนังของเขานะฮะ ทาลงไปตั้งแต่ท้องเลยนะครับ ย้อมเข้าไป เออแล้วก็เพิ่งเห็นว่าข้างหลังมันเปิดว่ะ เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันนะทุกคน หลังจากนั้นครับเราจะใช้สีกลักนะฮะ เติมเข้าไปในจานสีเปียก ผมจะเปลี่ยนเบอร์พู่กันนะครับมาใช้เบอร์เล็ก ผสมกลักกับน้ำเข้าด้วยกัน แล้วเพ้นท์ลงไปในส่วนที่ผมลงโทนไว้นะครับ และนี่ก็คือส่วนของ skin tone นะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะฮะ ผมจะเพิ่มไฮไลท์เขาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ด้วยการใช้สีงาช้างนะฮะ ตัวนี้ ซึ่งตัวงาช้างเนี่ยเป็นสีที่เกือบขาวเลยนะครับ เพราะงั้นการที่จะเอามาลงใช้เพื่อเป็นไฮไลท์เนี่ย ผมต้องผสมสีกลักเข้าไปด้วยนิดหนึ่ง สีกลักนะครับ อ่า นี่ก็คือโทนที่ผมต้องการ จุดที่จะลงนะฮะ คือจุดที่อยู่ด้านบน ด้านสูง หน้าผาก หัวไหล่ แล้วก็จุดต่างๆ เราเน้นสูงไว้ก่อนนะ เมื่อได้ทรงแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สีงาช้างเนี่ย ผสมเข้าไปกับสีกลักให้เยอะขึ้น อ่า ให้สว่างขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วแตะไปตามจุดต่างๆ ที่เป็นไฮไลท์ของตัวมิเนเจอร์นะครับ เรียบร้อยครับกับส่วนของ skin tone นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะใช้สีนะครับ น้ำตาลที่เราผสมไว้ตั้งแต่ตอนแรกตอนทำกางเกงนะ ที่เข้มๆตัวนี้นะครับ เราจะเอาตัวนี้เนี่ยเอามาทาในส่วนของด้ามค้อน เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราลง detail แล้วก็จะมีส่วนของค้อนหัวค้อนนะครับ ผมเติมเข็มขัดไปนิดนึงนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้สี สีดำนะครับ ดำเขม่าเนี่ยในการเอามาทา เลื่อยไฟฟ้านะครับ แล้วผมค่อยใช้สีเมทัลลิก เก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมอยากจะทำรอยเลอะนะฮะ ก็จะกลับมาใช้สีนี้เลย ลูกหว้าของเรานะครับ ตัวลูกหว้าเนี่ย ผมจะเอามาใช้ในทำรอยเกลอะเหมือนตอนที่เราทำตัว The Nurse แล้วก็ The Doctor นะฮะ มา เจือน้ำแล้วก็ซับนะครับ ตัวพู่กันให้หมาด จากนั้นนะฮะเราก็จะแตะลงไปบนตัวละครนะครับ ให้เป็นแบบ รอยเลอะรอยเลือดอะไรอย่างนี้ แตะไล่ไปข้างหน้าข้างหลังตรงมือ ผมจะกลับมาใช้สีตัวโทนน้ำตาลแก่ตรงนี้นะครับ ผสมน้ำเยอะขึ้น และจิ้มลงไปบนชิ้นเสื้อ เพิ่มความเขลอะของงานเข้าไป นี่นะครับเราก็จะได้ให้มันเกิดประมาณนี้นะฮะต่อไปผมจะใช้ดำเขม่านะครับในการเพ้นส่วนของเลื่อยยนต์แล้วก็เข็มขัดที่รัดแขนอยู่นะครับดำเขม่า เพ้นไปเรื่อยนะจนถึงเส้นผมด้วย เนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ใช้พู่กันเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไทโทนนี่เป็นสีที่แทบไม่ต้องใช้น้ำเพิ่มเลยนะเพราะเหลวอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะครับอันนี้เราก็ลงสีดำไว้ก่อนนะฮะลำดับถัดไปเนี่ยเราก็จะใช้สีเมทัลลิกนะครับก็คือ Black Mica นะครับตัวนี้ของไทโทนสำหรับทาจุดต่างๆที่เป็นเมทัลลิกที่เป็นเหล็กนะฮะที่เป็นโลหะทั้งหมดเลย ถ้าตั้งเป็นสีชื่อไทยเนี่ยผมอยากจะให้เรียกแม่งว่าเหล็กไหลจังเลยมันได้นะมันได้นะสีมันใกล้กันมากเคยเห็นเหล็กไหลป่ะ เออไม่เคยเหมือนกัน <laughs> นี่ เพ้นไปเลยนะฮะ ปาดไปเลยนะครับบางๆ เสร็จแล้วนะครับกับแมคค่านะฮะต่อไปครับก็จะใช้สีเงินนะครับเงินที่สว่างขึ้นมานะครับซึ่งมันอยู่นี่นะครับก็คือ Silver Grey นะฮะตัวนี้ของไทโทนตัวนี้จะสว่างมากนะครับก็คือจะแทบขาวเลยทีเดียวนะฮะ หยดลงไปบนจานสีเปียกนะ หนึ่งหยด ผสมน้ำนะครับกับพู่กัน ส่วนที่จะลงนะครับก็คือส่วนที่เราไปเพ้นสี Black Mica เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับแต่เราจะเน้นในส่วนที่เป็นประกายสว่างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้สี Silver Grey Pearl ในการลงส่วนของโลหะเข้าไปนะครับ ลำดับสุดท้าย ที่เรารอคอย ดำเขม่าของเรา ฉันรักแก เราจะลงดำเขม่านะครับในส่วนของฐานเพื่อปิดงานนะครับ แปะ เสร็จแล้วครับกับ hillbilly นะครับ ตอนนี้สีของเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไทโทนนี้สามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างฮะ ทำตามกันทันทุกขั้นตอนไหม ถ้าทำตามไม่ทันนะครับ ให้กรอ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ผมที่อยู่ชมพวกเราจนถึงตอนนี้นะฮะ และแน่นอนถ้าไม่ได้นี่เลยครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ไทโทนนะฮะเราก็คงจะไม่มีสีมา paint กันสนุกสนุกแบบนี้นะครับผมแหมอยากให้เป็นสปอนเซอร์กันบ่อยๆนะ เออ ไงก็นะฝากดูฝากไลค์ฝากแชร์อะไรด้วยนะครับผมใครที่มีปัญหาอะไรในการทำสีมาถามกันได้ หรือถ้าเกิดว่าสนใจอยากลงคอร์สก็มากันได้นะครับ เดี๋ยวที่ bgn อาจจะมีคอร์สอาจจะอาจจะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วทุกคนนะครับ เอาผลงานตัวเองมาโชว์กันให้ดูที่เพจได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างเอามาอวดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ bgn นะครับ ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง bgn Squad และ Arm Epic ด้วยนะครับ ทั้งสองช่องเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครั้งนี้เป็น The Last แล้วสำหรับ episode ของ Side Quest ในส่วนของการ paint นะครับ รอบหน้า Side Quest จะพาคุณไปทำอะไรเกี่ยวกับบอร์ดเกม ติดตามกันต่อได้เลยนะครับ ใน bgn Squad และ Arm Epic จ้ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ